สถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเป็นเหตุการณ์ที่คนไทยทั้งประเทศค่ะตั้งคำถามกับการสื่อสารของรัฐบาลท่านปล่อยให้คนไทยทั้งประเทศเช็คข่าวกันเองข่าวจริงข่าวปลอมเต็มไปหมดค่ะเปิดช่องให้คนต้องการหาประโยชน์กับยอด engagement ปั่นสถานการณ์ไปไกลเพราะอะไรคะเพราะท่านไม่มีการรวมศูนย์และไม่มีเอกภาพของข้อมูลค่ะท่านปล่อยให้หน่วยงานต่างๆออกมาพูดเรื่องเดียวกันแข่งกันให้สัมภาษณ์จนกลบเสียงของคนที่มีหน้าที่จริงนี่ไม่ใช่ความผิดพลาดเล็กๆนะคะแต่มันสะท้อนปัญหาโครงสร้างว่าทีมสื่อสารของรัฐบาลขาด Unity of Command ค่ะหรือเอกภาพในการบังคับบัญชาในการสื่อสารของภาครัฐการปล่อยให้ต่างคนต่างพูดมันกลายเป็นว่าสังคมเขาจะเชื่อใครดีมันทำลายความเชื่อมั่นของรัฐบาลทั้งที่สถานการณ์แบบนี้ท่านต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทยทั้งประเทศเป็นสิ่งแรกพอท่านช้าท่านออกมาแบบนี้พยายามที่จะเบลอว่าสถานการณ์มันไม่วิกฤตล่าช้าไป สามสี่ วันค่ะทางกัมพูชาปล่อยข่าวทุกวันการออกมาช้ามันแก้ทางได้ด้วยยุทธศาสตร์การเล่าเรื่องค่ะทฤษฎีการสื่อสารเขาเรียกว่า narrative strategy เพราะคนในโลกนี้เขารอฟังรัฐบาลไทยสำคัญที่สุดนะคะอย่าถือว่าดิฉันสอนเลยค่ะแต่ดิฉันเรียนมาคนทำงานสื่อสารท่านอย่ากลัวค่ะว่าจะประเมินสถานการณ์ว่ามันวิกฤตท่านต้องไม่กลัวว่าคนรับสารเขาจะแตกตื่นเพราะมันเป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องสื่อสารให้ประชาชนเขาเชื่อมั่นว่าท่านเอาอยู่สิ่งสุดท้ายคือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะดิฉันพูดไปท่านอาจจะไม่พอใจก็ไม่ว่ากันค่ะแต่ต้องยอมรับความจริงว่าการสื่อสารในแบบที่รัฐบาลทำเนี่ยทั้งโครงสร้างงบประมาณและคนปฏิบัติงานมันเก่าไปแล้วค่ะมันมองเกมไม่ขาดประเมินไม่ถูกเงอะงะไปหมดทั้งที่ด่านของการสื่อสารเนี่ย มันควรจะเป็นสิ่งแรกที่เราควรให้ความสำคัญเพราะมันสร้างความเชื่อมั่นกับคนทั้งในประเทศและสังคมโลกได้ในสถานการณ์วิกฤตข่าวเชิงรุกที่ท่านนำเสนอของช่องทางแพลตฟอร์มไทยคู่ฟ้าทุกแพลตฟอร์มคือข่าวที่หาอ่านได้ทั่วไปเลยค่ะ ไม่ใช่ข่าวทางการที่มีหนึ่งเดียวจากรัฐบาลหนำซ้ำมีการก๊อปปี้แถลงการของสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานและการรวมกลุ่มกันอย่างไม่เป็นทางการที่เขาต้องการสะท้อนจุดยืนซึ่งช่องทางการทำงานของรัฐบาลมันควรมีแถลงการของตัวเองค่ะหรือถ้าทำมากกว่านั้นท่านต้องประสานกับแพทยสภายกระดับแถลงการให้มันทางการไปเลยค่ะสุดท้ายค่ะจะไม่ถามหาบทบาทของกรมประชาสัมพันธ์เลยก็คงไม่ได้ตราบใดที่ท่านยังของงบประมาณการสื่อสารปีละพันกว่าล้านมีงบประมาณเพื่อประชาสัมพันธ์นโยบายภาครัฐปีละสามร้อยกว่าล้าน ดิฉันคิดว่างานสื่อสารของรัฐบาลมันทำแยกส่วนกันไม่ได้หรอกค่ะในฐานะสื่อของรัฐกรมประชาสัมพันธ์ควรเป็นกลไกสำคัญและมีบทบาทนำในการสื่อสารในสถานการณ์วิกฤตสุดท้ายค่ะดิฉันอาจจะเป็นคนส่วนน้อยนะคะที่ยังปรารถนาและคาดหวังกับหน่วยงานของท่านดิฉันพูดอย่างตรงไปตรงมาค่ะท่านต้องฮึบ แสดงศักยภาพถึงความจำเป็นของการมีอยู่ของท่านให้ได้สร้างพลังให้คนทำงานเขามีไฟในหน่วยงานของท่านมีบุคลากรข่าวมีข้าราชการที่มีคุณภาพเยอะแยะมากมายนะคะและพูดกันอย่างตรงไปตรงมาดิฉันคิดว่าสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราต้องมาทบทวนสังคายนางบโฆษณาประชาสัมพันธ์ของภาครัฐเพราะมันชัดเจนที่สุดแล้วท่านไม่ได้ไม่มีงบประมาณค่ะเพียงแต่ท่านไม่มีของขอบคุณค่ะ